เบิ้งคือหยังเนี่ย
ต้องไปลูกปลาแล้ว
ถอนมัน
ปลาคักแท้
โยกดิโยกดิ
เย้ จะได้กลับบ้านกันไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เจอเห็ดอย่างนี้ไม่เอาอยู่ยาว
คักแท้ พี่น้อง พี่น้อง
นี่ นี่ ส่งให้น้องธัญญาดู
แล้ว
เดี๋ยวกรี๊ดกราดแน่
ก็มีอีก เนี่ย ใครอยู่แหมแถว เนี่ย
อันนี้ฝรั่งโอ้ย
มีอีก นะฮะ
เห็นไหมนี่อันนี้อีกนี่เห็นแน่เนี่ย
โอ้ย
อันนี้ของแท้นะคะ
นะ
ไม่ใช่ของปลอม
ถอนเลย
เอานะ
ถอนละถอนละ เดี๋ยว ถอนเลย
โอ้โหทุนถนอมหน่อยยิ่งกว่าหัวใจอีกเนี่ย
โอ้ยขายาวเด้อ
นี่
ขายาวเอ้านั่นเล็ก
ป้า
มาเนี่ย มา ประมาณนี้ ขายาวเด้อ โอ้ยนั่นไงดูว่าไม่เห็นนั่นน่ะไอตัวกินอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮะ ไหนล่ะ
เอาเดี๋ยวชี้ให้ดูนะ
ตาดีว่ะคนนี้เนี่ย
โอ้ยสวยเด้สวยเด้เนี่ยเห็นไหมน้าเล็ก
ฮะ โอ้
นี่ไงเราก็ว่าตอนแรกเราก็ กี้เห็นอยู่ดบๆ
นั่น ตรงนี้มันชื้นเหมือนกันนะเนี่ยมันเนาะ
ก็ยังดีเอาขามัน
ตัวนี้มันก็ช่างเข้าไปกินเลย
เดี๋ยว
ตีกัน
โอ้โห
โอ้เดี๋ยว
พี่น้อง คือยางเนี่ยนางงามเด้
ว้า
มา
นึกว่าพูดเล่นโอ้เจอจริงๆด้วย ไม่ยอมเสียเราต้องเจออีกดอก
นะ
อ่ะ
โอ้โห
โอ้โหตายอย่าน้อยว้าว
เดี๋ยวก็ดี โอ้ยขายาวด้วยนะเล็ก
ว้าว
หันหัวมา นี่ พี่น้อง
พี่น้อง
<laughs> พี่น้องพี่น้องเบิ้งเบิ้ง
ใครเห็น
เบิ้งเบิ้งคืออย่างเนี่ย
ต้องเป็นลูกปลาแล้วนี่
อ่ะนาเล็ก
ต้องแม่ลูกปลาแล้วดิ
นาเล็กนาเล็กเอามืออย่าตัดอย่าตัดถอนมัน
ปลา ปลาคักแท้
โยกดิโยกดิ
ดี
โอ้ยโอ้
โอ ยคุณวิ
้ยเดี๋ยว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 นาเล็ก
นี่
โอ้ โอ้โหนาเล็กนาเล็ก
โอ้
เยี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาเล็กนาเล็กพอแล้วพอแล้ว
เนี่ย
โอ
โอ้
อ๋ออย่าไอ้นาเล็กไอ้โคนเดี๋ยวมันหักโอ้ยเดี๋ยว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 
้ ว้าว เฮ้ยมันก็เน่ากัน
โอ้โห ยัง
ยังฮะ
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้สวยสวยสวย
เหมือนหน้า
ใครใครใครเนี่ยใครโอ
ไข่เนี่ยอันนี้ของจริงนะคะไม่ใช่ของปลอมค่ะ
้